หากคุณคิดว่าบุรีรัมย์มีแต่โบราณสถาน คุณคิดผิดแล้ว เพราะนี่คือบ้านของนักรบปราสาทสายฟ้า เตรียมพบกับบทสัมภาษณ์ของสตาร์ดังแห่งบุรีรัมย์ ชื่อนี้มีครบทุกรสชาติ ทั้งความคลั่งไคล้
เมื่อผมพร้อมทุกอย่างผมก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่ผมชอบ
ครับ
ดีกว่าไม่ใช่พอถึงเวลาเสร็จแล้วก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
ความรัก
มันเป็นความตั้งใจของของท่านด้วยที่ อยากจะเห็นเราได้แชมป์ในปีนี้แต่ว่ามัน ผิดนิดเดียวตรงที่ว่าเออท่านไม่ได้ไม่ได้มานั่งอยู่ที่สนามแค่นั้นเอง
และความบ้า
ถ้าคุณบ้าไม่พอหรือบ้าไม่มากกว่าผมคงลำบาก
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผม CHAMPpeerapol ช่วงส่งท้ายปีเก่าที่ผ่านมา ผมได้เดินทางไปชมฟุตบอลนัดประวัติศาสตร์ บุรีรัมย์เฉือนเมืองทองหนึ่งประตูต่อศูนย์ฉลองแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีกอย่างสุดยิ่งใหญ่ และนี่คือสกู๊ปพิเศษ ปีประวัติศาสตร์ของบุรีรัมย์ในขณะที่ทีมนักรบปราสาทสายฟ้ากำลังลุ้นสร้างประวัติศาสตร์คว้าสามแชมป์ในฤดูกาลเดียว นักฟุตบอลรูปหล่อกระดูกสันหลังของทีม อาร์ วี เซเว่น ก็ได้จารึกชื่อตัวเองลงใน History Book ลูกหนังไทย รังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค คือนักฟุตบอลคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศได้ถึง ห้า สมัย แชมป์ครั้งนี้ทำให้คุณเป็นนักฟุตบอลประวัติศาสตร์ คนแรกที่ได้แชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก ห้า สมัย คิดว่าทำไมทำให้คุณได้ถึงห้าและห้าเนี่ยไม่ได้กับสโมสรสโมสรเดียวแต่กับหลายสโมสรด้วย
มันไม่มีเคล็ดลับครับก็ทุกครั้งที่เราเซ็นสัญญากับสโมสรไหนก็ตามอ่ะคือพอเราเซ็นเราเป็นลูกจ้างเขาแล้วอ่ะ
เออ อืม
คือยังไงเราก็ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เขาอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องขอบคุณในในทางสโมสรด้วยที่ไม่ว่าจะเป็นทางความความพร้อมทั้งการฝึกซ้อมห้องฟิตเนสหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ อย่าทรยศอาชีพตัวเองครับผมอยากจะบอกว่ามันอาจจะเป็นความโชคดีเพื่อนร่วมทีมผมเก่งอ่ะ
อืม
คือคือไม่ใช่ว่าแค่ผมคนเดียวผมทำให้ได้แชมป์นะแต่ผมจะบอกว่า เพื่อนผมทุกตำแหน่งที่ที่ลงเล่นแล้วก็ทุกคนที่เปลี่ยนลงไปอะไรเงี้ย
ครับ
เก่งทุกคนครับ
นี่ดูเหมือนเป็นปีที่มีความสุขที่สุดของกองกลางวัย สามสิบสอง แต่นี่ก็อาจเป็นปีที่เจ็บและเศร้าที่สุดของเขาเหมือนกัน เพราะอะไร พรุ่งนี้มีคำตอบครับ